วัดรู้สึกประทับใจยังไงบ้างครับ
ใบเขียวมันดีครับผมการแตกยอดก็สม่ำเสมอครับง่ายต่อการจัดการครับสวัสดีครับผมชื่ออัธวิทย์วาสินนะครับ
ครับ สวัสดีครับผมทยาเพ็งเสงนะครับดูแลฝ่ายการตลาดปากใต้ของมานาใบไม้วันนี้มาติดตามพ้นเพลงของลูกค้าแต่ลังจะจ่ายตัวมานาใบไม้ซุปเปอร์แม็กไปมานาใบไม้ซุปเปอร์แม็กคือสร้างเสริมประสิทธิภาพดินช่วยในเรื่องของปรับค่า pH ลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างแก้ปัญหาพวกรากน้ำขุ่นหนาวในทุเรียนใช้หลักของการเกิดหนาวข้อดินก็คือว่า pH ดินต่ำตัวนี้มีส่วนประกอบของอะไรบ้าง 1แคลเซียมแมกนีเซียมอะมิโนฮิวมิกกรดซิลิคอนตัวนี้คือจะรวมจุลธาตุที่บกชนิดรวมอยู่ในกระสอบเดียวลดขั้นตอนการใช้ปูนเปลือกหอยโดโลไมต์ยิปซัมตัวนี้จบในกระสอบเดียวเลยครับใช้ได้ตั้งแต่ทุเรียนเล็กรองก้นลุ่มฝืนต้นหลังการเก็บเกี่ยวหลวงดอกมาเครือพวงตัวนี้สามารถใช้ได้ลดการหลุดร่วงอัตราการใช้ทุเรียนฝืนต้นหลังการเก็บเกี่ยวก็คือต้นละ4กิโลว่านจากปลายตรงผมข้ามาขุนต้นทุเรียนเล็กรองก้นลุ่มคือจ่าย1กระป๋องนุ่ม
เริ่มแรกเลยก็แกเข้ามาที่ร้านนะครับผมก็ร้านผมเป็นร้านปุ๋ยยานะครับแกได้เข้ามานำเสนอผมก็ต้องลองสินค้าก่อนที่จะเอามาตั้งค่ายหน้าร้านก็ได้ทำการลองกับต้นทุเรียนแรกซึ่งยอดไม่เดินทุเรียนหนังใบเรื่องแล้วก็ค่า pH ต่ำก็ได้ทดลองว่านรอบตรงผุมใบแล้วก็ทำการวัดค่า pH ไม่นะครับหลังจากผ่านไป20วันปรากฏว่าค่า pH ดีขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือยอดทุเรียนเริ่มมีการตั้งปีตั้งเคี้ยวยอดเริ่มเดิน
ก่อนแต่ว่าจะชายมานานไม่มานี่ pH ดินอยู่แต่ไหนครับ
อยู่ที่ประมาณ4ครับผม
อยู่แต่ซี่นะหลังจะชายไปประมาณ20วันนี่ pH ดินขึ้นมาอยู่แต่ไหนครับ
ครับขึ้นมาอยู่ประมาณ6ครับผม
ก็ถือว่า pH ดินดีขึ้นครับ
ครับดีขึ้นมาครับผม
ยอดก็แตกกลับมาครับตัวนี้ช่วยกระตุ้นการแตกรากนะครับแตกยอดนะครับเมื่อใดก็ตามเต
ยอดครับ
pH ดินดีนะครับยอดก็แตกดีนะครับรากก็เดินถ้าเมื่อใดเตเจอทุเรียนแต่ว่าหนังยอดไม่เดินนี่สังเกตได้เลยว่าถ้าลงวัดขา pH ดิน pH ดินจะต่ำในทุเรียนประเภทนี้จ่ายตัวนี้กระตุ้นได้เลยครับเราจะพาไปดูสวนของน้องอัดนะครับอยู่หลังร้านสัมพันธ์เคมีเกษตรนะครับอยู่คีรีรัตน์นิคมนะครับหลังจะจ่ายตัวมานาใหม่ๆซุปเปอร์แม็กไปนะครับก่อนหน้านี้ pH ดินอยู่แต่ที่นะครับตอนนี้หลังการจ่ายมาประมาณเดือนกว่าๆตอนนี้เป็นใบชุดที่2เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสวนเลยครับผมวันนี้มาดูสภาพต้นกันนะหลังจ่ายมานานใหม่ๆนี่น้องอัดจ่ายไปนานต่อได้เลยครับ
ครับ ใช่ครับผม ตัวนี้ใช้ไปอยู่ที่2 เดือนแล้วครับผมตอนนี้ใส่ไปได้ 2 เดือนแล้วครับ
ครับ 2 เดือน ครับใช่เลยช่วงไหนครับตอนนั้น
ใส่ช่วงใบจุดแรกครับผม
ฝืนต้นนะ
พื้นต้นครับผม
ใช่ไปต้นกิโลครับผม
เฉลี่ยแล้วประมาณ3 โลครับผม
จะดูใบแล้ววัดรู้สึกประทับใจยังไงบ้างครับ
ใบเขียวมันดีครับผมการแตกยอดก็สม่ำเสมอครับเราสังเกตได้จากข้างบนและก็ตอนข้างๆนะครับผมยอดจะมาเมื่อกันหมดครับผมง่ายต่อการจัดการครับผม
ครับ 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 พอยศมาพร้อมวันนี้เราจะการเรื่องการฉีดยาการได้ก็หายนะ
ง่ายครับผมง่าย
<coughs> ครับ
จากประสบการณ์ที่เคยใช้นะครับก็มั่นใจในมานาใบไม้นะครับใช้แล้วใบเขียวใบดำดีครับผมยอดมาเสมอแนะนำให้ใช้มานาใบไม้ซุปเปอร์แม็กครับผม
ครับมานาใบไม้ซุปเปอร์แม็กนะครับชาวสวนทุเรียนต้องลอง